ในปีนี้นี่แหละที่ทางด้านของ Tobias Harris จะกลายเป็นมหาเทพของ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ครับ นี่คือสิ่งที่ทางด้านของ Jackson J. Frank นะครับจาก เอ เอส บี Nation ได้เขียนวิเคราะห์เอาไว้ซึ่งมันน่าสนใจมากๆนะครับ และเหตุผลทั้งหมดนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเครื่องซีลครับ ผมขอแนะนำ SN Mark เลยครับทุกคน เพราะว่าเปิดบริการมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี มีบริการหลังการขาย แล้วก็มีเครื่องซีลให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ ใครสนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในคลิปคลิปนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าทางด้านของ Tobias Harris จะกลายเป็น individual player ที่ดีมากๆ หรือแบบอ่ะโอ้สามสิบ แต้มต่อเกมมหาเทพแบบนั้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าที่เขาจะกลายเป็นเทพของ Sixer อีกคนนึงเนี่ย ก็เพราะว่าสัดส่วนและองค์ประกอบของ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เริ่มที่จะลงตัวสำหรับเขามากๆนั่นเองครับถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ ตอนที่เพิ่งได้ James Harden มาใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของ Tobias Harris เนี่ยนะครับ ก็สถิติหรือว่าการเล่นต่างๆ อาจจะไม่ค่อยได้ดูดีมากนักนะครับ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่าเขาต้องปรับตัวครับ การถือบอลเล่นน้อยลง การที่ต้องไปยิง spot up สาม แต้มมากขึ้น decision making ที่มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าการยิง สอง แต้มแบบไกลเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีด้วยต่างๆ นานานะครับ หลายเรื่องราวครับที่พอ James Harden มาแล้ว Tobias Harris ต้องค่อยๆ ปรับตัวไปนะครับ แต่ตอนช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาปรับตัวได้ไม่นานครับ ไม่นานเท่านั้นในช่วงประมาณเดือน March หรือว่าเดือนมีนาคมช่วงกลางๆเลยนะครับ ในตอนที่แพ้กับ Brooklyn Nets นะฮะทุกคนในวันนั้นครับทางด้านของ Tobias Harris ยิงไป สิบ ลูกนะครับ แล้วก็ยิง สาม แต้มไป ห้า ลูกครับทุกคน แล้วทีนี้ลงไปกี่ลูกครับทุกคน ยิง สาม แต้มลงไป สี่ ลูกฮะ ซึ่งนั่นถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว หรือเอาง่ายๆก็คือการยิง สาม แต้มไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละฮะ ยิงลง สี่ จาก ห้า ลูก ทีนี้แหละฮะ แสงสว่างเริ่มมาหาเขาแล้วพอแกเริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับ ในเดือนถัดมาเท่านั้นแหละครับ แกมีการยิงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จาก สาม แต้มนะครับ แล้วก็ถ้า field goal percentage ทั้งหมดรวมกันเนี่ยก็คือ ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์มีค่าเฉลี่ยการทำแต้มอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง แต้มนะครับ แล้วก็ true shooting percentage อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่อย่างที่บอกแล้วว่าทางด้านของ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ครับ เขาไม่ได้หวังแค่ regular season ครับ เราต้องมาดูผลงานใน playoff ด้วยฮะ ซึ่งใน playoff นะครับ ทั้งหมด สิบสอง เกมของ Tobias Harris เนี่ยครับ แกทำไป สิบหกจุดเก้า แต้มต่อเกม ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก True Shooting Percentage นะฮะ แล้วก็ Field Goal Percentage เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม แต้มแตะถึง สามสิบ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว free throw ก็ แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าเป็น post season หรือว่าเป็น play off ที่ดีที่สุดของ Tobias Harris ในขณะที่อยู่กับ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เลยก็ว่าได้ครับ สิ่งสิ่งนี้ทำให้เห็นได้นะครับว่าการที่ james harden เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ทางด้านของโทบี้เนี่ยครับได้เล่นง่ายขึ้นครับและก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับนี่คือสิ่งที่เขากำลังจะสื่อและถ้าเขาสามารถปรับตัวได้ในปีที่แล้วนะครับในปีนี้เมื่อได้ฝึกซ้อมร่วมกันได้ practice ร่วมกันมี session ร่วมกันนี่แหละครับคืออีกสิ่งหนึ่งที่จะชี้ไปหาว่าเฮ้ยทางด้านของ Tobias Harris น่าจะพัฒนาขึ้นใน role role นี้นะครับก็ให้ james harden กับ Embiid รวมถึง Tyrese Maxey ก็บู๊บุนกันไปนะครับแล้วส่วนตัวเขาเนี่ยได้รับหน้าที่น้อยลงไม่ต้องรับ load ขนาดนั้นและจะทำให้ประสิทธิภาพของเขามากขึ้นด้วยครับ แล้วนอกจากนั้นครับมีเกมรุกก็ต้องมีเกมรับครับเรื่องเกมรับเนี่ยถ้าใครจำปีที่แล้วได้นะครับทางด้านของโทบี้เนี่ยครับก็ถูกจัดไปให้อัพไปปิดพาสคาลเซียแคมซิไปปิดจิมมี่บัตเลอร์ซิทีนี้ ความอ่อนในเรื่องเกมรับจุดหนึ่งของ Tobias Harris เนี่ยนะครับนั่นก็คือการ navigate screen หรือว่าการ fight screen เนี่ยแหละฮะซึ่งทางด้านของ Toronto Raptors แล้วก็ Miami Heat เห็นแล้วนะครับสิ่งสิ่งนี้ทำให้เขาใช้สกงสกรีนกันเป็นว่าเล่นเลยครับใส่ Tobias Harris ฮะซึ่งจริงๆ Tobias Harris ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเกมรับ man to man แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยเขาตัวใหญ่ไงแล้วก็แบบไม่ได้มีความเร็วจี๊ดแล้วก็ไม่ได้เป็น top defender อะไรขนาดนั้นแต่ไซส์ของเขาการเล่นเกมรับของเขาผมถือว่าไม่แย่ครับแกเป็นคนที่มีเกมรับที่โอเคเลยนะแต่นั่นแหละฮะการที่ผู้คนตัวใหญ่โดนสกรีนอะเนาะอย่างยานิสอย่างเงี้ยถึงแกจะเกมรับเป็น backline ดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างขนาดนั้นนึกภาพออกปะเพราะฉะนั้น เห็นแล้ว Toronto Raptors กับ Miami Heat เห็นแล้วนะครับก็เลยเล่นตรงจุดนั้นแหละแต่พอในปีนี้ครับการได้ทางด้านของ ดี Anthony Melton มาการได้ทางด้านของ พี เจ Tucker มา Danuel House มานะครับมันทำให้ผู้คนเหล่านี้ครับสามารถสวิชได้อะสมมติสวิชใส่ทางด้านของ พี เจ Tucker อ้าวเอ้ยโทบี้โดนสกรีน พี เจ มาอีกแล้วนะครับอะไรแบบนี้หรือว่าถ้าเขาไปปิดคนที่เป็น perimeter offense อย่างเงี้ยเขาต้องไปปิดเบอร์สามไม่ใช่เบอร์สี่หรืออะไรอย่างเงี้ยในทีมทีมอื่นนะเอ้าสวิชมาก็อาจจะเจอ Danuel House ได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งนี่แหละครับมันทำให้ทางด้านของ Tobias Harris ได้รับ load น้อยลงไม่ได้ต้องโอ้โหมาแบกคนเดียวไอ้กูต้องตามสกรีนหนักๆกูต้องเล่นอย่างนี้นี่แหละฮะมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถเล่นง่ายขึ้นและมี concentrate กับสิ่งที่ตัวเองต้องเล่นในเกมรับได้มากขึ้นนั่นเองฮะน่าสนใจมากนะ แล้วถามว่าถึงหลายๆคนจะยี้ Tobias Harris นะครับแต่ผมพูดเลยว่านี่แหละครับถ้าให้เปรียบเทียบนะผมคิดว่าเขาคือแอนดรูว์วิกกินส์นะครับของ Golden State Warrior เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมแบบสั้นๆครับทุกคนนึกภาพว่าถ้าเขาลงไปในตำแหน่งตัวจริงนะครับเขาสามารถไปเป็น Wing Defender ได้นะครับไปเป็น backline ได้เนื่องจาก ไซส์แล้วก็ความ athletic ของเขานะค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับ แล้วพอเล่นกับตัวจริงเสร็จปั๊บเขาไม่ต้องทำหน้าที่อะไรมากครับ สิ่งที่เขาต้องทำคือเลือกให้เหมาะสมเวลาและสถานที่ครับ ที่ผมบอกอย่างนี้คือ รู้ว่าตัวเองควร cut ตอนไหน เพราะว่าไซส์อย่าง Tobias Harris นะครับ ถ้า cut ทีหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะปิดได้ง่ายๆ และเขามีการยิง สาม แต้มที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วด้วยจากการที่โอ้โหทั้ง Embiid ทั้ง Maxey ทั้ง Harden ดึงไป เขาน่าจะได้รับพื้นที่โล่งในการยิง สาม แต้มมากขึ้นครับ นี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับ role หน้าที่นี้ในการเป็นตัวจริงให้กับ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นะครับ ขอแค่ทำถูกที่ถูกเวลา ผมว่ายังไง Impact ต่อเขาเนี่ย กับทีมระดับ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ต้องมากขึ้นแน่ๆฮะ แล้วนอกจากนั้นครับ ถ้าเราพูดถึงในชุดสำรองสมมุติว่า Embiid กับ Harden ไปพัก เขายังสามารถเล่นคู่กับ Tyrese Maxey ได้ด้วยให้ Tyrese ถือบอลทางด้านของ Toby ก็มาเป็นตัว ball handler คนที่ สอง ก็ได้ เพราะว่าเขาสามารถเล่นกับสกรีนได้นะ เป็นตัว forward ที่จ่ายให้เพื่อนคนอื่นได้ด้วย หรือถ้า Maxey เล่นเป็น playmaker เขาก็สามารถไป spacing สามารถไปยิง สามารถไป cut ได้อีกนะครับ แล้วทีมก็จะยังมี wing defender อยู่ในทีมอีกตอนที่อยู่ในสนามตอนที่เป็นชุดที่ สอง นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเขาจะติด all defensive team ไม่ได้บอกว่า โอ้โห เขาจะเล่นดีมากขนาดนั้น ไม่ได้บอกว่านี่คือการทำแต้มระดับ สามสิบ แต้มทำให้แกเป็นเทพครับ แต่ว่าเทพในคลิปนี้เนี่ยหมายถึงการที่แกจะมี Impact มากขึ้นนะฮะ เพราะแกไม่ต้องรับ load ที่มากเกินไป และทุกคนมันค่อนข้างจะเหมาะสมกับโทบี้นึกภาพออกปะมีตัวดึง space ให้นะครับ ให้ cut ให้ยิง สาม มีตัวที่มาคอยช่วยเขาไม่ใช่ว่าโอ้กูต้องเล่นรับคนเดียวนึกภาพออกปะมองไปทางซ้ายอ้าวคุณมี พี เจ Tucker เอามองไปทางขวาคุณคุณยังมี Joel Embiid ไม่ใช่แบบมองไปทางไหนแล้วแบบอยู่ดีอ่ะถ้ากูสวิชอีกฝั่งหนึ่งแม่งเจอ Harden แน่ๆ ก็โดนสอย พอกูสวิชเจอทางด้านของแม็กซี่เอาก็โดนสอยอีกแล้วอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่แหละมาเลยค่อนข้างที่จะเป็นความกลมกล่อมที่จะทำให้โทบี้เนี่ยครับสามารถขึ้นมามี Impact ได้ค่อนข้างมากครับในซีซั่นหน้านะ อันนี้แหละคือเรื่องที่น่าสนใจแล้วเรื่องสุดท้ายคือ decision making นะที่ตอนนี้แกก็อายุนะครับอานามไม่ได้น้อยนะครับประมาณ สามสิบ ก็ถือว่าเป็นวัยที่กำลังโอ้ทุกอย่างค่อนข้างลงตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่อง decision making ในการ drive and kick ในการเป็น playmaker ของแกก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกในเรื่องสุดท้ายก็คือ เฮ้ย ไม่ใช่แค่คนคนหนึ่งเล่นดี แล้วมันจะพาทีมได้แชมป์หรือว่าอะไรบางอย่าง แต่ว่าทุกอย่างขององค์ประกอบของทีมครับ มันต้องเกื้อหนุนกันแล้วกันอ่ะอย่างเช่น Stephen Curry กับ Andrew Wiggins อย่างเงี้ย พอ Wiggins มี Curry อยู่ในสนาม แกยิง สาม แต้มได้เปอร์เซ็นต์เยอะมากขึ้นเลย เพราะว่ามีตัว spacing คอยมีตัวทางด้านของอ่า Steph ดึง gravity ไปอยู่นะ แล้วผมคิดว่า Tobias Harris ถ้าเล่นเข้าขากันหนักๆ แล้วทางด้านของ James Harden เริ่มจะกลับมาเป็นฟอร์มเดิมเนี่ย ไม่ต้องถึง เอ็ม วี พี แต่ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว ผมว่าโทบี้จะมี Impact ต่อ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เยอะแน่ๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถแชร์กันเข้ามาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ